อภิวาเทมิ วัตตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วิสุงวิสุงรักนัทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ วิสุงวิสุงรักนัทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนัทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเทพันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยัง อิมัง พุทธปฏิมัง พุทธศาสนิกนัง พุทธานุสติยา อุปาทานัฏฐายะ เทวะ อภิวาทนัฏฐายะ จะสังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อายัง พุทธปฏิมายัง ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป ปฏิมานี้ แด่พระสงฆ์ เพื่อเป็นประโยชน์ แก่การเกิด พุทธพุทธานุสติ และเพื่อเป็นประโยชน์ เครื่องกราบไหว้ ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ขออานิสงส์ แห่งการมอบถวาย พระพุทธปฏิมานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุถวายผ้านะถวายผ้านะ
ท่านได้ บูชาพระมงคลไว้นะครับยกขึ้นนะครับ วัสสิกัสสาติกานิ
วัสสิกัสสาติกานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วัสสิกัสสาติกานิ
วัสสิกัสสาติกานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายอาบน้ำฝน กล่าวทางของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ อิมานิ มายังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุ
หนูหนูมายกให้พ่อ
คือไม่ยืนฟังนะ
วางตรงกลาง วางวางตรงกลางเออพ่อพ่อวางตรงกลางวางตรงกลาง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายกลูกก่อนเอาลูกก่อนหนู
เอานี่นี่มาทั้งหมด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 ก่อน
ยกยกยกพระมา อุ้มอุ้มให้ดาวอุ้ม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 
ไหวเหรอ
ไหวสภาพนะ
ที่องค์องค์สามเลยเนาะ เลยสักสามดิ
อันชุดเดียวกัน
ข้างล่างก็ได้
อันนี้มีหลอดไฟพร้อมเลย
เดี๋ยวไปเอามา
หลอดไฟเข้ามา
วางไว้
ยกยกครับ
ถวายในช่วงแรกไปแล้ว และจะมีอีกช่วงหนึ่งคือบ่ายโมงตรงนะคะ หากท่านใดที่ตกหล่นหรือว่า อยากที่จะถวายหรือว่าแนะนำให้ใครที่ยังไม่ได้ถวายมาร่วม ก็ขอเรียนเชิญนะคะบ่ายโมงตรงค่ะ และในวันนี้นะคะมีผู้ที่ ร่วมบุญ ถวายผ้าอาบน้ำฝน รวมถึงในส่วนอื่นๆก็คือ เทียนนะคะเทียนพรรษา ซึ่งได้มีรายนามดังต่อไปนี้นะคะคุณแม่ชแลมอัครราชคุณลำไพงามขุนทศ ครูเจือคุณบุตรบุษกุลสุภเดชวิวัฒน์คุณแม่จำเนียนสินประเสริฐคุณแม่สมพิษอักษรคุณละอองดาวพันธวงศ์คุณเนื้อทิพย์ลิ้มโชติยา คุณน้อย คุณแม่สมหวังพลมั่น คุณปัทมาหอมจันทร์ คุณพราวนิชาปอกสันเทีย คุณพ่อจำลอง คุณแม่จันสุธาพร คุณชัยเตียงสะน้อย คุณวิษณุม่วงไข่ คุณสมพิษซึมรำ คุณพ่อคงเพชร คุณแม่พะเยาเพียสาย สองชุด หกร้อยบาท คุณแม่ประเทือง คุณพ่อเฉลามั่นทอง คุณธิติกร คุณกิติธร กิจนสิริ และครอบครัว คุณบุษรินทร์อรุณทิม อรุณรุ่งทิพย์ คุณพุทธิพงศ์ปรุงกระโทก คุณมานัสปรุงกระโทก คุณวชิสาวันณพินพงศ์ ร่วมอนุโมทนา ผ้าอาบน้ำฝนสามชุดเก้าร้อยบาท คุณรายาชวีกัลยากุล ผ้าอาบน้ำฝนห้าชุดหนึ่งพันห้าร้อยบาท ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผ้าอาบน้ำฝนทุกๆท่านนะคะ และในช่วงนี้ทางวัดป่าสูงเนินยังมีการต่อเติมศาลาปฏิบัติธรรม ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ยังเหลือในส่วนของปูกระเบื้อง ซึ่งในวันนี้ก็ได้มีผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องดังมีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ คุณสุนทรีทิพย์โพเมือง คุณสุมาลีทรัพย์สูงเนินและครอบครัว ครอบครัวสบายสูงเนิน คุณอุทิศบุญสมศรีสิงโห คุณมิตรี คุณวัดคุณวัชชัยเกษมศรีวิวัฒน์และครอบครัว คุณแม่กองศิลป์กิจนสิริและครอบครัว คุณดาวใจวันตุ้ม คุณปิยฉัตร พ่วงฟ้าพ่วงฟักนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพปูกระเบื้องค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ในการปีนี้พระสงฆ์ เยอะเยอะกว่าเขาในอำเภอสูงเนิน เยอะกว่าเขาในอำเภอสูงเนินเพราะว่าทุกๆวัด ลด แม้แต่วัดใหญ่สูงเนินก็ยังลดลง วัดใหญ่สูงเนินเป็นวัดที่เขาพร้อมทุกอย่าง ก็ลดจำนวนพระก็ลดลง วัดป่าของเรามีหกที่หกที่คือมีแต่พระ มีแต่พระ เก่าทั้งนั้นมีแต่พระเก่านั้นพระใหม่มีสองสองรูป สองรูปก็ หลวงพ่อคงหลวงพ่อคง หลวงตาคง หลวงตาคงกับอีกพระใหม่คนสุดท้าย ก็เอามาปีนี้ จึงแจ้งให้พวกเราทราบกันคือพระสงฆ์อยู่ตรงนี้จึงฝาก ท้องกับพวกเรา นะฝากท้องกับพวกเราวัดป่านี้ฉันตอนเช้าอย่างเดียว ในเวลานี้ฉันเวลานี้ และก็ฉันเช้าอย่างเดียวไม่มีเพล ก็ฝากท้องกับพวกเราภาษานี้ต้องภาษาของเราภาษา พระสงฆ์เยอะก็มีอาหารที่สารหน่อยประมาณสองร้อยโรงทานแล้วก็พระสงฆ์ก็จะไปพิจารณาทั้งหมดนี้เพราะว่าท่านทำไม่บาป ท่านใช้ไม่บาปเพราะฉะนั้นเลี้ยงง่ายฝากไปด้วย ฝากไปด้วยส่วนที่วันนี้ เป็นวันเข้าพรรษาของพระสงฆ์กิจกรรมต่างๆก็คือตอนเที่ยงเป็นต้นไปก็ใครว่าง หรือไม่มีธุระไปไหนก็มาร่วมกันถวาย เทียนพรรษาและก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระสงฆ์ ก็ ในตอนเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปก็จะดำเนินการแล้ว ถ้าใครไม่มีธุระไปไหนก็มาร่วมกันร่วมกับแม่ขาวเพราะแม่ขาวยังต้องรักษาอุโบสถศีลอยู่อีกคืนหนึ่งอีกคืนนี้ฉะนั้นพวกเราก็ ต้องมาร่วมกันในเรื่องการถวาย เทียนพรรษาแล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝน ในสิ่งเหล่านี้และสุดท้ายก็ต้องขออนุโมทนากับพวกเรา ที่ได้ถวายในการบูชาผ้าอาบน้ำฝน ผ้าอาบน้ำฝนก็สามร้อย ตั้งแต่ปีไหนมาแล้วเพราะว่ามีเหตุเกิดเมื่อ เกือบสิบปีที่แล้ว ที่มานั่งคิด เพราะว่าเหตุเกิดหนึ่งก็คือ ผ้าที่พวกเรามาถวายผ้าน้ำฝน ผ้าที่เอาไปใช้ใช้ไม่ได้ เลยนั่งคิดว่าเสียดายการโยม จะทำอย่างไร เอามาก็มาทิ้ง เอามาก็มาเป็นขยะทิ้ง แต่เจ้าว่าบางบางรูปก็เอาไปขายเราจะมีมาขายของคือบางรูปบางบางรูปก็เอาไปขาย รวบรวมไปขายผ้า แต่ว่าสมาคมเป็นของพวกเราเลยไม่ได้เอาไปจำหน่าย ก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะเอามายังไงเนาะ ก็เลยหาผ้าน้ำฝนให้พวกเรา เพื่อเราจะได้บูชา เพราะว่าค่าฝนตอนนี้ก็บูชาสองร้อยกว่าบาท ก็เลยเอาพวกเรา ในการบูชาที่ก็ตั้งไว้สองเก้าเก้า ให้พวกเราบูชาสองเก้าเก้าเอ๊ะโอ้โหพวกเรา ก็เลย เอาสามร้อยนะเลยกลมๆเลยเราเป็นเก้าเก้าเลยเพราะว่า เดี๋ยวเศษหนึ่งเดี๋ยวประมาณเศษหนึ่งแล้วก็มาคิดกัน ก็เลยเอาสามร้อยเพราะว่าเหตุเกิดที่พวกเราซื้อตามท้องตลาดมาผ้าน้ำฝน มันใช้ไม่ได้ส่วนตรงนี้จะเป็นผ้าสบง ผ้าสบง สามสิบหก ถ้าคณะสงฆ์ที่มันจะไม่ดีก็ไม่มีใคร ไม่มี ดังนั้นก็ต้องขออนุโมทนากับพวกเราที่ได้ร่วมกันและก็วันนี้ต้องขออนุโมทนาคุณพ่อด้วย ที่ถวายพุทธรูปสารีบุตร ซึ่ง อัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้าย อัครสาวกที่เลิศด้วยปัญญาและเลิศด้วยฤทธิ์ เลิศด้วยฤทธิ์ด้วยปัญญานะเลิศด้วยฤทธิ์ และสารีบุตรก็เลิศด้วยปัญญา และก็พุทธรูปปาง ปางทอง ไว้ในวัดนี้แล้วก็ขออนุโมทนากับคุณพ่อด้วยซึ่งเป็นการอุทิศถวายแด่คุณแม่ ที่ท่านได้ เรียกว่า มรณภาพไปก็คือได้ว่าเป็นแม่คนหนึ่งของอาตมาเองเพราะว่าท่านเคยอุปถัมภ์อาตมาสมาแล้วก็ขออนุโมทนา พ่อด้วยแล้วก็เดี๋ยวคุยกันร่วมกัน ดังนั้นก็ฝากวันนี้ใครว่างๆเข้ามานะมาถวายข้าวนะ วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมตังโตทินังเปตานังวะปะปะติ อิจิตังปฏิตังตุมะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วันจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายิโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อิสปัญญาวรัญโยเมตมัจจรากาเวนะปินังอริเยสุ
อ สุตุโตเตสุตาติสุวิปัสสนมนาตาสวิปุลา
โหติทากินาเยตัตถะ
อนุโม
ทันติเวยาวัจังกโรติวานาเตนะตากินาโหนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสสมา เต ปฏิวานาติโตยาสตินังมหาพลังปุญญานิปรโลกาสมิงปฏิทาโหติปานินันเต
ภวัตุสา
ปมังคลังราคันตุสัพพเทวต สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
สุสังฆา
โยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนะมัทายนะมันตนายนะวิโภสนายะ ยาวะเทวาอิมัสสกายาสติติยายังคณายาวิเหสุปรติยาพรหมจริยานุปหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิมังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิวารโรจาติ
วันทามิภันเต สัพพังอปราทังขมัทเมภันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันทธานิมายังคันเต อาปุชามะพะหุติกา นายังพะหุกรณียา
ยสถานิตุเมกาลังกัญญาคา
สาธุภันเต